โลก กำลังเชียร์พวกคุณอยู่
สองนะ สองนะ
สองก็สองเลย
สองกลับเฉยๆ เอากินฟรีมา
ลองดูต่อให้ตัวหนึ่งจะสู้ได้ไหม
ต่อให้บอมมันนะ
เออ
อีกสองอะแม่
ให้มันกินเฉยๆหรือยังไง
นี่แค่นี่นี่
เดี๋ยวนี่กันเอาสองนี่
ก็สองกลับ
ลองดูนะ
ขึ้นไป ขึ้นนี้ ตัวโต
คนละตัวต้องขึ้นมาคนละตัว
แพ้ตานี้แพ้ เรียบร้อย
โอ
แพ้แล้วบอมา
้
แค่อะไรแค่โอ้ย
เอาไปเดินโน่น
เฮ้ยไม่ให้ครับต่อ นะนะ นะเดี๋ยวเดินตัวนี้แล้ว
ทีละสองทีละสอง
เนี่ย
แพ้แล้วไงล่ะ
พี่ไปถ่ายเลยบง มันหมากเล่นงั้นเฉย เสีย
อ้าวก็ก็ ไหนก็เล่นกันเหมือนกันแหนตอนเที่ยงก็เล่นกัน
อ๋อเอาเลยนะเอาเลยลงถ่ายเลย
เออ เอาเลย
เอาเลย
อืม
อ่ะ หมดจริงแล้วรอบนี้
เอาจริงไอ้บอมก็โดนสามเดี๋ยวนั่นไงไอ้เหี้ย
อ่าก็พูดไป เยอะ เดี๋ยวกัน เอา มาดิเอาจูนครับจูน
นั่นไงกูว่าแล้วพูดยังไม่ทันขาดคำชอบขึ้นเหลือเกินไอ้ตัวนั้นน่ะ
ไปเลย
เออ
กินกินฮอตตาย
ทำไมอ่ะ มันเป็นไร
อ่ะก็มันก็โดนสามไง
ฮอตตายรับพร้อมไง
ถามยังไงล่ะ
กินไปดิ
สามไหนเดี๋ยว
เอาอะไรเนี่ยเนี่ย
เอาก็สามดิ
เห็นไหม
สามไหน
เอ้า ก็เดินให้กินเลย
อืม เออ
โมแมนของนั้น
โอ้ยมอยดีบอมไม่เอาอย่างงี้
หนึ่งศูนย์แล้วหนึ่งศูนย์แล้ว
เนี่ยบอกว่าดีๆ
ไม่เคยเข็ดเคยหลาบ พูดทันขาดคำไม่บอกมันโดนสาม
เออ
สามฮอตตายจับกินสามสองเฉยๆก็เป็นอย่างไร
นั่นเอาอีกแก้ว สองศูนย์แล้วเห็นไหม ไม่เคยเข็ดเคยหลาบ
กิน เนี่ยแม่มันขึ้นไปแล้วไปไม่ละ
มึงเล่นให้เกียรติท่านผู้ชมหน่อยดิวะ เอาอีกแล้ว โอ้ย
คนละมองกัน
เดี๋ยวกูแก้ได้
ไม่ใช่ผมเดินไปผมจะเห็นสาม
เออ
อะไรทำไง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
กูเดินดีๆอยู่แล้ว
มึงไปทำอะไร มึงทำอะไร
นับหนึ่งไหม
ไม่ต้อง
เมื่อกี้หยอกนะครับท่านท่านผู้ชม ขำๆ
เออเอาโทรสั่งลูกสั่งเมียให้เรียบร้อย อืม
อ่ะ
อย่ามาโทษโทรศัพท์นะ
ฮัลโหล เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับลูกเองนะ มามา ฮะ ไม่ไปไม่ไป
เฮ้ย มาแฝงเลยด้วย อืม กินกินกิน อืมไม่ดีนะ กินนะ ไม่ให้กิน ใจดีจัง อยู่ดีๆก็ไม่ให้กินฟรีนะ
ไปเว้ย
เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวค่อยกิน กินก่อน
ไปเว้ย
กินก่อน
ไปเว้ย
กินก่อน
ไปเว้ย
อืม กินไปเลย อืมทำไมให้กิน
ทำไมได้ละหาย
ไม่ทำมัน ฮอตนะเนี่ยโอ้ ที่ไหนได้อะแน่แพ้แก้ว โดนสองแก้ว ไปทั้งไหม เออ
แต่สุดท้ายเว้ย
อุ้ย รีบอ่ะ
รีบ
โอ้ยบอมโดนไปกี่กระดานเมื่อกี้
โอ้มันเร็วไปบอก
สามเหรอ
สี่แล้วมั้ง
เนี่ยถ้าตอนเย็นมันเสียงมันไม่เยอะมันเป็นอย่างเงี้ย ทีนี้มันคิดไม่ออกไง เสียงอะไรมั่งต่ออะไรมั่งก็ไม่รู้ คนนี้จะเดินนี่คนนี้จะเดินนั่น คนนั้นจะเดินนี่อ้าวอีกแล้วมาถึงเดิมอีกแล้วกินเลย ดูดิมันจะแพ้ยังไงมาเนี่ยไม่เข้าใจ อ้าวอยู่ดีๆไม่ให้กินฟรีแก <laughs> ไม่ให้กินฟรีทำไมเนี่ย ฮะ คุณเดินอะไรของคุณ แทนที่จะเดินนี่มึง
กินสองไป
เออ นั่นเห็นไหม ให้กินอีกแล้ว <laughs> ให้กินสองดีป่ะเนาะ
ไปเว้ย
ไม่ให้เข้า <laughs> ไม่ให้เข้า โดนเลยกูไม่ให้เข้า
ฮัลโหล คิดถึง
คิดถึง <laughs> เดี๋ยวก็โทษโทรศัพท์อีกแล้วนะพอจะไปมาเสียเปรียบผมยกโทรศัพท์มา
ฮะ
โทษโทรศัพท์อีกแล้ว
ไม่ได้เตะไม่ได้เตะ
เดินไปใส่บัดนี้
ให้กินไม่ให้กินวะ
ไม่โทรหาเฉย ไปโทรโทรหาเรื่องงานหน่อย
กิน
ไม่มีอ่ะ
กิน กิน โอ้โห
ตาย
ปุ่มสอง เอาทำไมเขาโถ่เอ้ยเขากินฝั่งโน้นนี่หว่าไอ้ห่าเอ้ยให้กินสองฟรีๆเลยหมากเท่ากันเลยปะเนี่ย
ใช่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 
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรหา เออ โอเค เออเออถามอะไรนิดหน่อย
กลายเป็นหมากเท่ากันเลยโง่แดงเลยกู เฮ้ยไม่เท่ากันนี่เยอะกว่า
เออฮอตตัวโอเค อ้าวไปนั่น แพ้เลย
มีอะไรนี่ ไปเถอะ
ไปเถอะ
อันนี้ ไม่หลงกลหรอก <laughs> ไม่หลงกลหรอก
อะไรวะ โอ้ ก็พูดให้กูงง
กินสอง
ฮะ แน่เห็นไหม เอ้ยแก้ว ไปอย่าง
หนังเป็นฮอตตัวไหนวะ
ก็นี่ไง
มันก็เติมโอ้โหงงเลยแต่สองตัวคิดว่าตัวนี้เติมฮอต เริ่มงง
ไปอย่าง ยังไม่แพ้นะเนี่ยทำไปเล่นไป
สองกับหก
นี่ก่อน
ไล่เขาฮอตเนี่ย แพ้เหรอ
อ้าวเออจะจะไล่เขา โอ้ยเขายอมกันตั้งนานแล้ว
เอาฮอตไม่ได้ เข้าไม่ได้ก็เข้าก็ต้อง
เข้าก็ต้มดินั่น เอาเอา
กิน
แพ้เลย
มันถึงนั้นไม่ใช่
เอาให้ทำไง
ถ้ามึงไม่ดัน ถ้าไม่ดันนะมือ
ไม่ดันแล้วจะให้ทำไงล่ะ
ถ้าไม่ดันเสมอ พอแล้ว
เฮ้ยตัดสินตัดสิน
อ้าวเอาดิ
เอาชนะแล้วชนะเลยนะตอนนี้
บอกให้มึงมาแต่แรกไม่มาวะ
เอาก็ไปเอากล้องอยู่
พอเวลากูจวนตัวนะมึงชอบมา เอาเลย เอาเลยนะตอนนี้สินะ
เออ ชนะแล้วชนะเลยเอา เดินยัง สนใจเปล่า
รอเก็บ
ฮะ
สอนอยู่ไกลๆ ดูผู้เชี่ยวชาญเล่น นี่ลงเดิมพันอะไรไหม
ไม่ไม่ไม่เดิมพันไม่ได้เดี๋ยวโดนไล่ออก
อ๋อ
เขาไม่เล่นการพนัน เพแล้วนะ เอาเพก็ไป ทำไมต้องทำหน้าทำตากัน
แพ้ก็แพ้ไง
เอาเลย
เออ ผมแพ้ก็แพ้ผม
ชนะแล้วชนะเลย
แกก่อน แกก่อน
ทำไมเขาไม่ไปวะ
เอา
มันมีฟรีที่ไหนแล้วไปเขากิน เราก็ไปไปไปเขาฮอต มันเหมือนจะโดน ไม่อยากให้ฟรี มันบต่อ
กิน ไปก่อน
คุณอย่างนี้คือเดินยังไง
เอา ไป
โถ่ ขึ้นไหน
ไปไหม
กิน
กินก็หนี
เข้าไปก่อนปลอดภัย มาพลาดแพ้เกมสุดท้าย เอาคุณกินผมแล้วนะ
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรของคุณวะนะ
อะไรวะ
เออ
เข้ามา
เพเหรอมันจะเพหรือตัวนี้มันหลุดใช่ไหมเดี๋ยวคิดก่อน เขากิน รับเขากิน มันคาตัวนี้อ่ะถ้าไม่คาตัวนี้ก็กินสองไปแล้ว รับดีกว่า ต้องมีฟรีบ้างแล้ววะ กินหนี กิน กินหนี อ่ะเออ กินเขาหนี กินเขารับ
ขโมยดีกว่าเว้ย
จะเสมอ
มันพลาดเลยนะมันไม่อยู่ที่ มันอยู่ไปเข้ากินนะ เนี่ยมันมันมันไม่ค่อยนิ่งแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ ใจมันไม่นิ่ง
เสียเวลา เสียเวลา
ไหนวัดโทษทีนี่เหรอ นะ ไป อ้าวยีแล้วกูหนีไม่ออกเลย
ไป เอาเสมอเว้ย อืม
กินเลยผมไม่สนใจฮะ ผมหิว เติมผมด้วย
กินไหนวะ
กินเนี่ย
กินไหนวะเนี่ย
เอา ผมไม่มีติดเสมอ เอ้ยเสมอชนะ
เหรอ
อ้าวผมพูดเรื่องจริง วาจาตัดสินจริงนะ
ข้ามไปก็เลย
ก็ไม่เป็นไรนี่ เข้ามุมไม่วะปลอดภัย
ลุย
อืม จังยัง เอ้าเปิดกินเขานี่หว่า
ชิดมันก็ทำไมไม่ขยับ
เปิดกินเขาทำไมวะ
ไป
เฮ้ย ไม่มีอะไรหรอก เข้ามุมได้ก็จะเพื่อเสมอแล้ว เฮ้ยเข้ามุมแล้ว
เสียเสมอ
เออ
ดีนะเสมอบอกแล้วมีเสมอชนะ เมื่อกี้คุณตีเสมอผมนะ
ไหน
เนี่ยกระดานเนี่ยกระดานนี้ไง
เอาเหรอโอเคโอเค